สำหรับใครที่ชอบฟุตบอลแล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ ห้ามพลาดครับ ห้ามเลื่อนขึ้น หรือห้ามกดเปลี่ยนนะฮะ ต้องดู เพราะอันนี้ก็คือ หนังสือที่โค้ชอ๊อตโต้นะครับโค้ชอ๊อตโต้ก็คือเป็นโค้ชไทยดาวรุ่งนะฮะที่ทำเพจ The NEXT COACH ได้ดิบได้ดีนะครับ ไปฝึกงานจนกลายเป็นโค้ชเยาวชนที่สโมสรแบงคอกยูไนเต็ดและล่าสุดครับเป็นเฮดโค้ชไทยลีก 3 โซนตะวันตกกับทีมสโมสรระฆังทองนะฮะสิงห์ระฆังทองใช่ อันนี้เป็น ของที่เจ้าแอร์นะครับ เจ้าแอร์นี่เป็นนักศึกษานะครับ สาขา วิชาการกีฬา ส่งมา อยากให้ผมดู เขาซื้อไว้เล่มหนึ่งแล้วก็ส่งให้ผมเล่มหนึ่งก็ขอบใจมากนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอส่งกำลังใจผ่านคลิปนี้ให้คุณพ่อของแอร์ด้วยนะครับ ที่ ให้ผ่านเรื่องเจ็บป่วยไปได้นะครับ นี่คือกำลังใจจากผมนะครับและผมก็ขอบคุณที่สนับสนุนหลาย ๆ อย่างกับทีมเยาวชนที่ผมทำนะฮะเนี่ยบ้านยงสวัสดิ์นะครับ ไม่รู้ รีวิวออกมานะ ผมเป็นคนตรงๆซื่อๆนะครับ ถ้าใครรู้จักกันก็ ถ้ามันไม่ดีผมจะบอกว่ามันช่างตื้นเขินเหลือเกินนะครับ อาจจะเกิดดราม่าเหมือนกับสายศิลปินอย่างปั่นหรือเปล่านะครับ ปั่นที่ไป จ้างล่อซื้อออกแบบโลโก้ 20 บาท 200 บาท 2,000 20,000 จากลักษณะของกล่องเนี่ยเห็นไหมโค้ชป้อมนะครับ แล้วก็ส่งมาจากนี่ยงสวัสดิ์นะฮะ จากลักษณะของกล่องใหญ่พอสมควรนะครับ ซึ่งแพ็คดีมากนะครับ ก็แป๊บนึง ได้แล้วนะครับ น่าจะเป็นการรีวิวหนังสือเกี่ยวกับฟุตบอล อันแรกนะครับ ผมไม่เคยเห็นใครรีวิวเกี่ยวกับหนังสือฟุตบอล แล้วก็หนังสือฟุตบอลที่ไทยเขียนก็มีน้อยมากนะครับ ส่วนมากก็จะแบบ ไปเอาของฝรั่งมาขายกันนะครับ อันนี้คือ ของที่โค้ชไทยไปแปลของฝรั่ง แล้วก็เขียนแล้วก็วิเคราะห์ออกมาขายนะครับ คือถ้าให้ซื้อเองก็คงไม่ซื้อหรอกนะครับ แต่พอดีเขาซื้อส่งมาให้ก็จะรีวิวนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เล่มบางมาก <laughs> เหมือนสมุดโน้ตเลย เทียบกับอะไรดี เทียบกับกุญแจรถนะเห็นนะ กุญแจรถมันยังหนากว่าอะไรมั้งเนี่ย หน้าปกนะครับ เป็นรูปเป๊ป กวาร์ดิโอลานะฮะ สีก็ฟ้าขาวนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โอเค นี่ กระทัดรัดดีนะครับ นี่จะเขียนว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลา Tactic Book นะฮะ The NEXT COACH เขียนนะครับ อ่านว่าอะไรเนี่ย Perfecta ภาพนะฮะ เอาเลยนะ ไม่โกรธกันนะครับโค้ชอ๊อตโต้นะครับ ต้องขออนุญาตว่าซื่อๆนะครับ ถ้าดีก็ชมเลย ถ้ามันเฉยๆก็จะบอกว่าเฉยๆเพราะอะไรนะฮะ ในมุมมองของโค้ชนะ ไม่ใช่คน ที่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ก็คือมีพื้นฐานในความรู้เรื่องฟุตบอลอยู่บ้างนะครับ เปิดมาปั๊บนะฮะ วัสดุของกระดาษดีมากนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลา Tactic Book ผู้เขียนพันนารายพันสิริเนี่ยแหละ ชื่อจริงครับสกุลเขานะครับ graphic design พัสวุฒิบุญโยนะครับ ภาพวาดฐานพกรสุขทองนะครับ นี่ขึ้นมาด้วยคำคมของเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับ ความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง แต่คุณก็ยังคงมองหามัน อันนี้เป็นคำคมของ เป๊ปนะครับแล้วก็จะมีสารบัญเนาะสารบัญนะฮะ การสร้างเกมจากแดนล่าง build up play นะครับทำไมแบ็กต้องตัดเข้าด้านในก็ invert back แบบที่ธีราทรเล่นนะฮะ ราชาแห่งการส่งบอล control คู่แข่งด้วยลูกฟุตบอล วิธีการสร้างตำแหน่งที่ดีกับคู่แข่ง positioning combo การเคลื่อนที่และต่อบอล combination การเล่นร่วมกัน combination แมนเชสเตอร์ซิตี้เสียบอลในแดนไหนมากที่สุด นะครับ เสียบอลในแดนไหนมากที่สุด ผมยังไม่ได้เปิดไปข้างในนะทุกคนก็เห็นนะ ผมทายเลย แมนเชสเตอร์ซิตี้เสียบอลในแดนบิวอัพ ลองดูว่าได้ไหมนะฮะ ยุทธวิธีโจมตี half space นะครับก็คือการเจาะจากครึ่งสนาม work ball into the box การนำบอลเข้าไปในแดน 3 หรือเขตโทษของคู่แข่ง สถิติการส่งลูกทะลุช่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้ สถิติการเลี้ยงบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ สถิติการยิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เป็นพวกของ stat นะครับ การเล่นแบบ false nine เมสซี่นะฮะ หน้าต่ำหรือว่าไม่มีศูนย์หน้า การเล่น pressing เดนบอล high pressing จังหวะ pressing ยอดนิยม อันนี้น่าสนใจ การบีบพื้นที่เพื่อรับในแดนกลางนะฮะ การเล่น double back ก็คือน่าจะเป็นเอาปีกมาซ้อนแบ็กอีกทีนะฮะ ก่อนที่ก็จะเจอแบ็กเกมรับเป็นสุดท้าย transition play ของ Guardiola อันนี้ก็น่าสนใจเป็นเทรนด์อยู่นะฮะ transition play การเปลี่ยนจากรับเป็นรุก counter attack ลูกเตะมุมเกมรุก ลูกเตะมุมเกมรับ ลูกตั้งเตะเกมรุก ลูกตั้งเตะเกมรับ ไอ้สี่ข้อนี้ดีมากครับ เป็นเรื่องของ set piece โอเค นี่คือสารบัญ ถือว่าน่าสนใจครับ รวบรวมมาได้น่าสนใจเกี่ยวกับศาสตร์ฟุตบอล ถ้าใครเอาไปทำทีมที่ตัวเองทำอยู่ ก็ดีฮะ ผมว่าแต่มันบางมาหน่อยนะ ไม่รู้เนื้อหาเป็นยังไง น่าจะเป็นเกี่ยวกับภาพ เน้นภาพมากกว่าว่าแล้วนะฮะ ลมพัดมา นี่ ผมถือว่าทำได้ดีนะ คือเข้าใจคนไทยที่อ่านน้อยแล้วก็เน้นเป็นเรื่องของภาพนะฮะ จะเป็นภาพซะเยอะนะฮะ เนี่ย แล้วก็มีคำอธิบาย ปกติมันจะเป็นชีตยาวๆใหญ่ๆใช่ไหมอันนี้มันก็ถนัดมือเนี่ยผมรู้แล้วทำไมเขาถึงออกแบบให้มันเล็กเนี่ยมันถนัดมือมากเลยฮะมันสามารถถืออย่างนี้ได้เลยสบายแล้วไปนั่งร้านกาแฟเก๋ๆนี่มันดูเท่มาก นะครับเดี๋ยวจะข้ามไปเลยนะครับรู้แล้วว่ามันเป็นหนังสือภาพแล้วก็มีคำบรรยายไม่เยอะเนาะ จะข้ามไปเลยตรงที่ผมทายว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เสียบอลในแดนไหนมากที่สุดผมทายว่า ผมวิเคราะห์ว่าเสียในแดน build up play นะหรือจะตรงกับโคโตมานะหน้าที่31นะฮะ31 31 31ตรงไหมตรงไหมตรงไหม นี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้เสียบอลในแดนไหนมากที่สุดนะครับ เขาเขียนว่าจากสถิติจะเห็นว่าค่าสถิติของแมนซิตี้ จะเสียบอลโอ้ผิด แดนบนมากที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เล่นเสี่ยง รองมาก็คือแดนกลางนะครับ แล้วก็น้อยสุดก็คือแดนล่างครับคือ build up play อ่าฮะ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้อัปเดตหรือเปล่านะโอเคนะครับเสียบอลในแดนบนก็เป็นเรื่องปกติของทั่วไปของทีมฟุตบอลทุกทีมนะครับที่จะเสียบอลในพื้นที่ท้ายของคู่แข่งเพราะว่าคู่แข่งจะไปหนาแน่นตรงนั้นนะครับก็เสียเยอะสุดโอเค good ไหนดูของขอแอบดูลูกเตะมุมหน่อยดิลูกสูตรลูกอะไรพวกนี้ ลูกเตะมุมเกมลุก โอ้นี่ดีนี่ดี แต่หนังสือเนี่ยการอัดของมันเนี่ยผมเผลอผมเป็นคนมือหนักไงมันเริ่มมีเสียง เหมือนจะขาด ก็ต้องเบาๆหน่อย การป้องกันก็มีนะครับ สรุปก็คือดีนะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องแท็กติกฟุตบอลศาสตร์ฟุตบอลแล้วก็เป็นแฟนของเป๊ป กวาร์ดิโอล่า ราคา แปลกมากปกติหนังสือทุกเล่มจะมีราคาเขียนไว้นะครับอันนี้ไม่มีนะครับ มีไหม ก็ มีประวัติของโค้ชอ๊อตโต้นะครับผู้เขียนนะครับเป็นนักวิเคราะห์เกมทีมชาติไทย U16 นะฮะ นักวิเคราะห์เกมสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดไทยลีกนะครับ นักวิเคราะห์เกม เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดไทยลีก3นะครับก็คือไปช่วยเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดจากไทยลีก3ขึ้นไทยลีก2มาก่อนนะครับแล้วประสบการณ์ผู้ฝึกสอนนะครับเลยซิตี้ U15 นะครับ สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด U14 แล้วก็ขึ้นมาเป็นเฮดโค้ช สิงห์ระฆังทองนะครับไทยลีก3อย่างที่เห็นกันนะครับ รางวัลก็ไม่ต้องเนาะ รอได้แชมป์ไทยลีกไปเลยนะครับหรือทีมชาติไทยยูสักชุดหนึ่ง คุ้มค่าครับเหมาะกับการซื้อนะฮะก็รีวิวตรงๆครับดีก็ว่าดีครับซึ่งก็ดีจริงๆ ตอบโจทย์คนไทย สวัสดีครับ